สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่บ้านกะลาชวนพิษนะคะ กะลาที่เราเห็นกันอยู่ทั่วๆไปนะคะ มาดูกันว่าที่นี่เขาจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับกะลาได้อย่างไร เดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาอยู่กันที่บ้านกะลาชวนพิษนะคะส่วนคนนี้ก็คือพี่บีเนาะให้พี่บีแนะนำตัวก่อน
สวัสดีค่ะ ชื่อบีนะคะ
เป็นเจ้าผู้ประกอบการเนาะ
<laughs> ใช่
บ้านกะลาชวนพิษ
ค่ะ
ก็ ที่เนี่ยหนูอะแอบเห็นว่ามีแบบเม็ดกะลงเม็ดกะลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอามาทำมาเอามาทำเป็นอย่างเงี้ยได้ยังไงอะคะแบบ
คือเมื่อก่อนเนี้ยพี่ทำงานโรงงาน
อืม
พอทำโรงงานไปสักพักหนึ่งมันไม่โอเค
อ่า
ก็เลย งานตัวเนี้ยแม่เป็นคนทำอยู่
ค่ะ
ทำตั้งแต่ปีสี่แปดแล้วค่ะ
อ่าค่ะ
เดิมเลยแม่เป็นคนทำคนเดียว เราไม่ได้ทำ
ค่ะ
แล้วทีนี้พอทำมาหลายๆปีอายุเขาเยอะขึ้นนะเนาะ
ค่ะ
สายตาเขาก็ไม่ค่อยดี ก็กลัวจะไม่มีคนทำต่อ
อ่า เอา
เราก็เลยมาทำต่อเขา
อ๋อแล้วทำไมถึงแบบจากกะลาที่แบบ เหมือนเป็นแบบของไม่มีค่าแบบใครเห็นก็ทิ้งอย่างเงี้ยค่ะเปลี่ยนมาเป็นแบบเครื่องประดับที่แบบมีราคาอย่างเงี้ยมันมีวิธีการแบบยากไหมขั้นตอนในการทำอะค่ะ
เริ่มแรกเลยแม่เป็นคนคิดค้น เขาก็ลองผิดลองถูกมาเรื่อย
อืม
ก็คือ
อืม
เหมือนที่น้องไม้บอกก็คือเขาก็เห็นว่ามันทิ้งอยู่ข้างทางอะเนาะ บางทีตามร้านขนมตามอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะ
อืม
แล้วก็เลยแม่เขาก็คิดเอามาทำ เริ่มแรกเลยเขาทำเป็นที่ใส่สบู่
อืม
แล้วก็ทำเป็นโคมไฟ แล้วก็พัฒนามาเรื่อยจนกลายเป็นเครื่องประดับ
เครื่องประดับตกแต่งสวยงามเนาะและอย่างเงี้ยค่ะได้ยินข่าวแว่วๆมามีรับทรงรับสอนด้วยปะคะอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็มีรับสอนนักเรียนนักศึกษาทั่วไป
ค่ะ
แล้วแต่อาจารย์จะติดต่อมา
อ๋อแล้วอย่างเงี้ยถ้าหนูสนใจจะลองทำวันเนี้ยพี่วีช่วยสอนหนูได้ไหมเอ่ย
ได้ค่ะ
<laughs> มันมีวิธีการยังไงบ้างอะคะ
<laughs> ก็คืออ่าอันนี้ เดี๋ยวพี่เอาเชือกให้อีกเส้น
ค่ะตอนนี้เราก็ได้แล้วเนาะเราก็มีอุปกรณ์ครบแล้วอุปกรณ์มีอะไรบ้างเอ่ยก็จะมี
ค่ะ จะมีเชือก
เชือก
อันนี้จะเป็นเชือกล่มค่ะ
มี ค่ะแล้วก็มีพวก
แล้วก็จะเป็นเม็ดกะลา
เม็ดกะลาน
แล้วก็พวกเม็ดเสริม เป็นพวกพลาสติก พวกไม้ พวกหินอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแล้วแต่เราจะคิด
อ๋อ อ๋อ
แต่ก็คือพื้นฐานเลยก็จะเป็นแบบนี้
อ่ะ ค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วทีนี้เริ่มทำยังไงก่อน
เอาเชือกออกอย่างนี้กันค่ะ แล้วก็ใส่เม็ดกะลาไปหนึ่งเม็ด
ค่ะ
สีอะไรก็ได้ค่ะแล้วแต่เรา
สีอะไรก็ได้ที่เราชอบใช่ไหม
ใช่
ปึ๊บเห็นไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ ใส่ไปหนึ่งเม็ด
อ่ะเอาเอาเอา
แล้วก็จับไว้ <laughs>
<laughs>
แล้วก็เอาอีกข้างนึงใส่เข้าไปในรูค่ะ ร้อยส่วนทางกัน แต่มันจะมีรูตรงกลางที่เราเจาะไว้
โอ้ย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  อืมมันไม่ได้ง่ายๆเลยนะเนี่ยพี่บี
<laughs> ใส่เข้าไปแล้วก็ดึง
มันเหมือนจะง่ายใช่ไหม
ใช่ มันก็ไม่ยากนะฝรั่งยังทำได้เลย
โอ้ย
แล้วก็ดึงให้สุดเลยค่ะ
เราจะไม่ยอม
เพราะว่าเรามัดไว้แล้ว
ทำไมของหนูมันพันอย่างเงี้ยวะพี่
หนูดึงไปเลยเดี๋ยวมันจะไอ้นี่เอง
อ่า
โอเค แล้วต่อไปก็ใส่สองเม็ด ก็เหมือนตัวอย่างค่ะ เริ่มแรกใส่เม็ดนึง ต่อไปก็ใส่สองเม็ดไปเรื่อย
ใส่สองเม็ดก็คือใส่คู่ไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ๆใช่ แล้วก็เอาอีกข้างร้อย เหมือนเดิมแค่นั้นเองไม่เห็นจะยากเลย
เอ้ยมันก็ไม่ยากนะ
<laughs>
เรามันทำครั้งแรกเราต้องค่อยๆเรียนรู้
เอ๊ะ
โอเคค่ะ เท่านี้ก่อนนี่ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ
แล้วต่อไปเราจะทำตรงกลาง
ถ้าจริงๆอ๋อทำตรงกลางได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ จะทำตรงช่วงตรงกลางตรงนี้
อ๋อ
ก็เลือกเม็ดสีค่ะ
ต้องเลือกกี่อันอ่ะ
ทั้งหมดห้าอัน
หนู
ก็คือมีตรงกลาง
เกิดวันพุธต้องสีเขียว
โอเค แล้วก็ใส่ตรงกลาง อีกเม็ดหนึ่ง อันนี้เราจะทำตรงกลาง ค่ะ แล้วก็อีกข้างส่วนทางกัน เหมือนเราร้อยเม็ดกะลาปกติ
อ่ะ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 ความไม่เท่ากันก็บังเกิดขึ้นนะคะท่านผู้ชม
ถ้าเราดึงแน่น มันจะล็อกของมันเอง เพราะว่าเม็ดเราเท่ากัน
ถ้าเราดึงนั้น
ใช่ <laughs> ถ้าเราดึงแน่น
ห้าด้วยนะ
มันก็จะสวย
เอ้ยมันก็สวยใช่ไหมคะของหนูก็สวยเห็นไหม
แล้วเราก็ใส่เม็ดกะลาไปสองเม็ด ก็เหมือนเราได้ช่วงกลางแล้ว เพราะว่าหัวกระท้ายตรงเนี้ย เราจะทำให้มันเท่ากัน
อืม
โดยใช้ตัวนี้เป็นตัวกลางยึด
อืม โอ้ยฝรั่ง เราจะมาแพ้ฝรั่งไม่ได้ปะวะ เสียศักดิ์ศรีมากเลยอะ โอ้ยโอ้ย อ๋อ จริงๆอะโยต้องถ่ายมืออาชีพนะโยถ่ายมาเนี่ย
ดึงเลย
อี
นั่นแหละ
เป็นไง น่ารักนี่อยู่เป็นไงคะ เห็นไหมหนูก็เก่งนะจริงๆอะ
พอทำเสร็จออกมามันก็จะเหมือนตัวอย่างนะคะ
อ๋อ
เหมือนกันต่างแค่ว่าของน้องไม้สั้น เพราะว่าเราทำแบบสั้น
สั้นกว่า
ใช่ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะเท่าตัวอย่าง
ของไม้ก็จะเป็นแหวนได้ แต่ไม้จะไปขอผู้ชาย <laughs> หนูล้อเล่น
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายนี้อยากให้พี่บีฝากอะไรถึงผู้ชมที่ดู วิดีโอนี้อยู่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็อยากฝากให้ทุกคนนะคะ ช่วยอุดหนุนสินค้าของไทยเนาะ
ใช่
เราทำเองงานฝีมือ
เป็นงานผิด
มันจะได้อยู่ไปนานๆใช่ค่ะ
เหมือนเป็นการอนุรักษ์ไปด้วยเพราะว่ามันเหมือนเป็นอะไรนะ ที่เออมรดกที่สืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นเนาะค่ะแล้วก็เป็นงานฝีมือคนไทยช่วยอุดหนุนกันคนไทยเพื่อกระจายรายได้สู่ชุมชนเนาะเพราะว่าอันเนี้ยพี่บีไม่ได้ทำคนเดียวแน่นอนแถม
ใช่ค่ะ ทำในครอบครัวค่ะ
ทำในครอบครัวด้วยเป็นการกระจายรายได้ไปแล้วก็ยังมีรับทงรับทัวร์ฝรั่งนะคะเพื่อ
ใช่
อะไรนะถ่ายทอด เอ่อวิธีการในการทำต่างๆเนาะไปสู่ทั่วประเทศให้ ให้ต่างชาติได้รู้จักประเทศไทยมากขึ้นก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่บีมากๆเลยที่เสียสละเวลามาในการถ่ายทำในวันนี้
<laughs> ค่ะ
ก็ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
เห็นหน้า